นะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณนะคะ ประจำสัปดาห์นี้นะคะโอเคค่ะ ได้ไพ่เด็กถ้วย คนราศีสิงห์นะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคนผู้ชายจะเป็นคนขรึมๆเนาะขรึมๆเครียดๆนะเอาจริงเอาจัง ถ้าคุณได้ไพ่เจ้าชะตาได้ไพ่ใบนี้มานะสัปดาห์นี้คุณต้องร่าเริงแจ่มใส ใส่เสื้อผ้าสีสดใส ต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะสัปดาห์นี้ นะคะได้ไพ่เด็กถ้วย นะคะ นะและเป็นไพ่ที่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะมีความโชคดี นะได้รับข่าวดีนะคะโอเคค่ะโอ้โหไพ่10เหรียญมาเลยเงินเงินทองทองเงินทองนะคะจะเข้ามาในช่วงนี้นะได้รับโชคได้รับความโชคดีนะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน นะคะพิมพ์คำว่ารับทรัพย์รับโชคก็ได้นะคะสำหรับคนราศีสิงห์นะหรือได้รับข่าวดีก็ได้นะคะ คนราศีสิงห์นะคะอาจารย์เตือนนิดนึงสัปดาห์นี้อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับ นะ ของผิดกฎหมาย งานเทาๆนะคะงานที่เสี่ยงต่อกฎหมายนะ พยายามหลีกเลี่ยงนะจ๊ะ ตำแหน่งบ้านดีมากนะคะของคนราศีสิงห์นะคะบ้านให้โชคหรือท่านใดที่ทำงานอยู่กับบ้านนะคะดีมากหรือจะ เอาบ้าน มาเป็นสำนักงานจดทะเบียนบริษัทก็ได้นะคนราศีสิงห์นะอ่ะมาดูเรื่องงานก่อนงานสัปดาห์นี้คนทำงานประจำงานโอเค เนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จลุล่วง นะคะหรือถ้ามีปัญหาสามารถจัดการหรือแก้ไขได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะมีคนช่วยเหลือ มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องงานสำหรับใครที่ว่างงานหรือตกงานอยู่นะคะเรื่องเงินเรื่อง คนค้าคนขายช่วงนี้นะคะค้าขายดีกำไรดี นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะ โอเคต่อไปค่ะในด้านของเงินเงินทองทองยังหมุนไปได้ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินนะคะ ไปปลายสัปดาห์หรือประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คนราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้กลับบ้านไปพบคุณพ่อคุณแม่มีเกณฑ์ได้คุยกันในเรื่องของอะไรนะทรัพย์สินมรดกหรืออะไรต่างๆนะคะแบ่งที่แบ่งทาง นะคะหรือคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของ อะไรนะเรื่องเงินเงินทองทองโอเคแล้วในเรื่องของความรักคนมีคู่ระวังจะทะเลาะกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือไม่เช่นนั้นก็คนรักของคุณมีเรื่องไม่สบายใจ นะคะอาจจะเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะช่วงนี้ดูแลใจใส่กัน นะเป็นกำลังใจให้กันและกัน นะคะ หรือช่วงนี้งานเยอะนะแฟนของคุณงานเยอะไม่ค่อยมีเวลา นะคะทำแต่งานอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะคนโสดถามว่ามีคนเข้ามาสนใจไหมมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเป็นคนจริงจัง นะคุณกำลังเจอคนจริงจังเจอคนจริงใจ นะในช่วงนี้นะคะ เจอคนรักจริงอะพูดตรงๆนะคะ สำหรับในด้านของสุขภาพ ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะคนราศีสิงห์ เจ็บขาเจ็บเข่านะปวดขาปวดน่องกล้ามเนื้ออักเสบ เป็นฝีเป็นแผลที่เท้าที่น่องที่ขา นะบางท่านนั่งทำงานนานๆมีอาการปวดหลัง หรือชาที่ปลายเท้าอะไรประมาณนั้น นะคะคุณสาวๆนะสาวสาวราศีสิงห์ระวังเรื่องการติดเชื้อ นะติดเชื้อจาก เวลาเราเข้าห้องน้ำสาธารณะนี่ต้องระวัง นะคะ บางท่านก็เจ็บมดลูกปวดมดลูกนะคะประจำเดือนผิดปกติอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูแลใจใส่ตัวเองหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะในด้านของ การเสริมดวงการเสริมดวงสัปดาห์นี้คนราศีสิงห์นะคะให้ดูแลบ้าน ที่อยู่อาศัยให้สะอาดให้ปลอดโปร่งอย่ามีมุมมืดอย่ามีจุดที่ พังชำรุด นะคะ ให้มี แสงสว่าง นะตรงไหนมืดหลอดไฟดวงไหนมันดับมันไม่ติดเปิดแล้วติดติดดับดับเปลี่ยนซะ นะมันจะทำให้พลังงานไม่ดีนะคะพลังงานแห่งโชคลาภมันไม่เข้ามานะคะ หรือไม่ฉะนั้นก็อะไรที่แตกหักพังชำรุดจัดการเคลียร์ซะอย่าเก็บไว้ นะคะ โอเคนะคะสีเสริมดวงของคนราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้ให้ใช้สีน้ำเงินให้ใช้สีแดงนะน้ำเงินแดงเขียวเป็นสีเสริมดวงของคุณในสัปดาห์นี้วันดีเรื่องงานจะมีวันที่29นะคะ29แล้วก็วันที่1 29กับ1นะดีเรื่องงานวางโปรเจกต์ติดต่อเรื่องงานหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งเซ็นสัญญาหรือนัดสัมภาษณ์นะคุยเรื่องงานนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องความโชคดีนะคะก็จะมีวันที่27เนาะ27แล้วก็วันที่1นะคะ27กับ1ดีมากๆเรื่องเงินเรื่องความโชคดีนะคะอ่ะต่อไปค่ะวันที่1ตุลานะคะคนราศีสิงห์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข13เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ขอดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดการกระพริบ โอเค นะคะ ได้ยินชัดเจนอยู่เนาะ ได้ยินชัดเจนนะคะอ่ะนะคะได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข13นะคะคนราศีสิงห์กับหมายเลข8ดังนั้นคนราศีสิงห์นะคะให้เสริมดวงทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือจะทำบุญลงศพผ้าห่อศพก็ได้เป็นการเสริมดวงในวันที่1นะคะสื่อของคุณก็มาจากเลขสลิปเงินทำบุญ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานหรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้ก็อายุของเขา นะคะส่วนเลขหน้าไพ่13890นะคะ13890เป็นเลขหน้าไพ่ของคนราศีสิงห์ประจำวันที่1ตุลาโชคดีค่ะ